ป๊าดมันต้องใส่หลายหลายคักหลายแหน่หลายหลายโพดหลายโพหลาย อีหลีอีหลอแท้พี่น้อง ปลารดกองเอเล่อยู่ปลาเสี่ยมปลารดเนาะพี่น้องหอยเนาะพี่น้องหลายอีหลี สวัสดีครับพี่น้อง ข้างหน้าร้านจีนัดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็วันที่ 14ฝนตกเด้อพี่น้องวันที่14
มากเลย
อยู่บ้านฝนตกมากไหม
มากมาก
ฝนตกตกแรงนะ
มากมากเยอะ
14 พฤศจิกายนเนาะพี่น้อง 2567 ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ตลาดช่องจอมกุ้งเนาะพี่น้องกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งเนาะพี่น้อง ปลาเสี่ยม ปลากด ปลาซิ่วอันนี้ปลาซิ่ว เจ้านี่ก็ปลาซิ่วกุ้ง ปลากดเนาะจักมาแต่ไสเนาะพี่น้องบทบาทบทบายแท้ เบิ่งปลาเสี่ยมพี่น้อง ปลารดพี่น้องปลารดปลารดจะปลารดเด้อพี่น้องปลารดปลารดปลารด ปลารด กุ้ง ดักแด้จักจั่นกินูนยังมีเลยพี่น้องกินูนแม่เป้งเขียดโม่ ปลากดเนาะพี่น้องปลาเสี่ยมเนาะพี่น้องโอ้หลายอีหลีหลายของเพิ่นอีหลี มันต้องใส่หลายหลายคักหลายแหน่หลายหลายโพดหลายโพหลาย อีหลีอีหลอแท้พี่น้อง ปลารดกองเอเล่อยู่ปลาเสี่ยมปลารดเนาะพี่น้องหอยเนาะพี่น้องหลายอีหลี คักคักแน่เพิ่น วันที่14แล้วพี่น้อง14พฤศจิกายน2567เนาะพี่น้องเนาะ ใหม่ๆเลยพี่น้อง สดๆเลยทั้งนั้น เป็นปลาซิว เขียดหมู ปลาหมูพี่น้องทั้งนั้น
เนี่ยเอาได้บ่ ท่านเอาได้เดียว
นี่ก็ปลากดเนาะพี่น้องปลากดอดบาทอดบายปลากดหักกดเนี่ย ปลากดเนาะพี่น้อง พี่น้องกองเอเล่เลยปลารด ปลาหอยหอย ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องนี่แวะเข้ามาพี่น้อง ประมาณคนกับประมาณนี่แหละพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นหอยหอย พี่น้อง ปลานางงามๆปลานาง กบก็ยังมีเลยพี่น้องกบ กองพนเทินตึกเลยพี่น้อง กองหนึ่งพี่น้อง กองใหญ่ บรรยากาศซื้อขายกับประมาณนี้แหละพี่น้องมื้อนี้ฝนตกเนาะพี่น้องคนบ่ค่อยมีปานใดฝนตก บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งอีหลีพี่น้อง
จ้าจ้ารถ
เอียนก็มีเด้อพี่น้องเอียนปลาไหลมีเด้อปลาไหล อันนี้ปลาหลาดพี่น้องปลาหลาด หอยแกะเนาะพี่น้อง วันนี้ของพาพี่พาน้องมาเบิ่ง สินค้าเนาะพี่น้องมาเบิ่งสินค้าที่ตลาดช่องจอมว่าช่วงนี้มีหยังแน่เขาสิได้เอาไปค้าไปขายพี่น้อง กุ้งเด้อพี่น้องปลาคอปลาคอแบก็มีปลาคอแบ ปลารด โอ้หลายเบิ่งเลยพี่น้องหลายดิ ของมาหลายมาโพดมาโพยดิคน เรื่องราคาก็คอมเมนต์มาถามบ่าวบรรณ์เด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาถามบ่าวบรรณ์เราเด้อพี่น้องเด้อ ราคา เพราะว่าบ่าวบรรณ์ก็ถามไว้ให้อยู่คอมเมนต์มาถามบ่าวบรรณ์ก็บอก ปลาอย่างปลาหมูพี่น้องปลาหมูปลาขาวปลาหมู ปลาซิวกุ้งหอย นี่เป็นล่ำรถเลยพี่น้องเป็นล่ำรถเลย อันนี้เป็นหอยพี่น้องหอยหน้าหอยหน้า ปลารดหลายอีหลีพี่น้องหลายคักหลายเนี่ย มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากขายอยากขายอยู่ตลาดนี่ผู้ใดอยากขายอยากขายพี่น้อง ตลาดช่องจอมเปิดซุมื้อเด้อพี่น้องเปิดซุมื้อมาเบิ่งเอา ช่วงนี้สินค้าหลายพี่น้องปลาธรรมชาติจากประเทศเพื่อนบ้านเฮา ก็แวะมาเบิ่งเอา ปลาเสียมล้วนๆพี่น้องรถคันนี้ปลาเสียมหน่อยเนาะ ตั๊กแตนนี่ยังพี่น้องตัวสีนี่
อันนี้ตั๊กแตนของไทยเนี่ย
ตั๊กแตนอะไรนะ
อันนี้ของ
มึงดูตัวนี้หน่อยพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง ก็มีเอี่ยนเนาะร้านนี้ เอี่ยนหลายนะ เอี่ยนมาโพดมาโพดแท้พี่น้อง อยู่หัวเด้อพี่น้อง แวะเข้ามา ปลาอีหยัง อันนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้เท่าไหร่นี่ เขาบ่ปากพี่น้อง ว่าสิซื้อเขาบ่ปาก สิมะม่วงยายสมเด้อพี่น้อง มะม่วงยายสม มะม่วงมะขามป้อมยายสมอยู่ทางหน้าพี่น้อง หลาย แล้วไอ้ตุ่มๆนี่มีแค่นี้บ่นี่
จ้า มี
ยาย ฮะ
เอาอีก มีอีก
เออ เดี๋ยวเอาตุ่มๆสักสองลังเหรอ อันนี้เอาทมๆนี่ โอ้ย อยากได้เลยนี่
ทมใหญ่ๆ เบลอๆ
เบลอๆ ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปตลาดช่องจอม ผู้ใดมีแนวทางเด้อ ตลาดช่องจอม อยากมีแนวทางการค้าการขาย มีบักม่วง มีหยัง ตีกันดังเปี้ยโลดทางนั้นนะ
มีทุกอย่าง
มีแนวทางการค้าการขายก็มาตลาด แวะมาตลาดช่องจอมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ เอ้า สัญญาบอก
แม่บ้านก่อน
ปลาไหลพี่น้อง โอเค โอเค
ยายแกกินตลอด แกก็รู้
แกรู้ ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับ คลิปตลาดช่องจอมเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่มีแนวทางการค้าการขายเด้อมื้อนี้เด้อ ตลาดช่องจอมก็พอมีอยู่พี่น้อง ตลาดช่องจอมก็พอมีสินค้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นหอย เป็นปลารด ปลาเสี่ยมเนาะพี่น้อง หลายพี่น้อง พอมีสินค้า ผู้ใดอยากค้าอยากขาย บ่มีแนวทางการค้าการขายก็แวะเข้ามาพี่น้อง ตลาดช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ